ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เดี๋ยว recap ตั้งแต่ต้น EP ก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า
ก็เป็นวันเหมือนกับวันแข่ง ก่อนที่จะไปแข่งอะอาจารย์ก็มาแจ้งข่าวว่าจะได้เจอกับทีมนี้ก็คือทีมปาลาเคอร์
อืม อืม ปาลักเคอร์
ซึ่งเหมือนกับมีแบบประเด็นกันเคยมีประเด็นกันไม่ถูก่กันอะไรอย่างเงี้ยเขากดขี่ข่มเหง
ใช เพราะ ใช่ เพราะ ปาลักเคอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับโรงเรียนใหญ่หรืออะไรใหญ่เนาะอืม
อ่า กองทหารเขาก็เก่งที่สุดในเมือง่โทเทียนโตอะไรอย่างเงี้ย
ใช อืม เป็นสาเหตุที่ทำให้รุ่นพี่อะไม่ได้เข้าไปคัดเลือกไปแข่ง
ใช
กับวิญญาณยุทธแบบ
่อืม
เนี่ย รอบลึกๆเนี่ยอืม
ใช่ story เขาไม่ค่อยโอเคกับไม่ค่อยถูกกันกับสื่อไลเคอร์เท่าไรก็เลยทำให้แบบว่าทุกคนก็ได้ฟังเรื่องราวมาก็อยากจะเอาชนะให้เพื่อรุ่นพี่เพื่อโรงเรียนอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ค่อยถูกกัน ใช่ อืม ใช่ ใช่
เออแต่ว่ากลยุทธ์ของอาจารย์ก็คือยังไม่ให้ถังซานลง
ใช่
ให้แบบเสี่ยวอูลงเป็นทีมเป็นคนหลัก
เสี่ยวอู่ ใช่ให้เขา
แล้วกติกาของเขาก็คือว่าให้ลง 1ต่อ1ถ้าสมมุติว่าแพ้ก็ส่งมาทีละ1ทีละ1แต่เมื่อกี้มันไม่ใช่ไง
1 ต่อ 1 ใช่ เออ ยังไม่ได้
พอเสี่ยวอู่ชนะแล้วทำไมทุกคนเข้ามาอย่างนั้นแล้ว
เออ เออ
กติกาคืออะไร
MC ก็ไม่ห้ามนะ เหมื
เออ MC ก็กลัวอะไร
อนกลัวเนาะ
เออมันก็ต้องเคารพกติกาไหมอะแล้วกษัตริย์ก็อยู่ตรงนั้นมันก็ต้องเคารพเขาไหมอะ
ใช่ ใช่ ยังไงก็ต้อง
เออ
เออ ยังไงก็ต้องห้ามแต่อาจารย์หนีเข้ามาทำไมอีก
ก็งง ยังไง เออ
หรือห้ามเด็กๆ
จะแตกเหรอ
เออ
เออ